สวัสดีครับคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะ จะมีพี่คนหนึ่งเอาเสื้อไม้ผมประมูลอีกแล้วนะ มาถึงบ้านเลยนะวันนี้อ้าว
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับโอ้มาแล้วเหรอโอ้
ับสวัสดีครับผม มาแล้วมาแล้ว
กำลังเก็บชะอมเลย
โอ้โห มือนี้
ใช่
ได้ของฟรีแล้วด้วย
เอาไอ้วันนี้พี่มาเยอะไหมกี่ตัวพี่
ประมาณ20 ประมาณ 20ไม่ได้นับมันน่าจะ 20
20 ตัวนะ ก็เดี๋ยวเอาไปให้ท่านผู้ชมดูดีกว่านะว่ามีทีมอะไรบ้างนะ สวัสดีครับสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
วันนี้เหมือนเดิมเลยนะ มีอะไรมาโชว์บ้างพี่
มีอะไร เป็นเสื้อบอลไทยอีกแล้วเสื้อบอลไทยที่พยายามจะระบาย
เสื้อบอลไทย
ออกไปในระดับหนึ่ง
ผมไปดูบ้านพี่มาแล้ว โหแม่งโคตรเยอะคุณผู้ชม คือชาติเนี้ยนะโห พี่สะสมอะไรเยอะแยะขนาดนั้นน่ะ
ว่าอย่างที่ฟังบอกไงตกลงพี่มาแนวไหนกันแน่วะพี่จะเสื้อบอลไทยหรือเสื้อบอลนอกหรือเสื้อบอลงานเองานก๊อปงานวินเทจอะไรพี่เป็นไร
โอเคนั้นเดี๋ยวเปิดเลยคุณผู้ชมอยากดูแล้ว
มาได้
อยากรู้แล้วว่ามีทีม
จะเปิดเลยเหรอ
ไม่ใช่ไอ้บ้า
มีดเก็บไปยัง
มีเก็บไปแล้ว
โอเค
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยยังไม่เห็นเลย ไอ้หมอนี่นี่ อ่ะ
หนึ่งกระเป๋าเต็มๆนะ
ในกระเป๋าเต็ม
โอเค ไหนอะ
เอายังไงวิธี
เอานี่เหรออ๋อนี่เหรอ้เอาโชว์ทีตัวดีกว่าอ่ะ
โอ
นี่นะอุ้ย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 
อ่ะอุ้ย
นี่นะ
นี่หันหัวอย่างงี้
อันนี้เป็นทีมชาตินะ
ไม่ค่อยได้ใส่แล้วตัวเนี้ย
อันนี้เป็นเสื้อเชียร์นะเสื้อเชียร์
เสื้อเชียร์
นะ
นะ
โอเคพี่เอามาโชว์เอามาโชว์เลยเอามาโชว์
ไซส์ผมงั้นแหละส่วนใหญ่จะเป็น
เหรอ
XL อ่ะเอาตัวนี้เนี่ยซื้อตั้งนาน
อันนี้เสื้อเชียร์นะเสื้อเชียร์นะ
ใช่ ใช่เสื้อเชียร์
เนี่ย พวกนี้เป็นเสื้อราคาที่ทุกคนน่ะจับต้องได้เพราะว่าเป็นสำหรับคนงบน้อยนะสำหรับคนงบน้อยคือ
ต้องบอกเลย
ตัวไม่ได้ 30,000 40,000 หรอก ตัวเต็มที่เท่าไหร่200นะ มันเหมาะสำหรับคนงบน้อย
เสื้อของช่องคนบ้าเสื้อบอลเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย
ใช่ ใช่นะ
ไม่ต้องมีเงินเยอะเอาไหนก่อนดี
โอ้ยสงขลาเฮ้ยนี่มีคนตามหาเนี่ย
ทำไมมีใครไปซ่อนเลยฮะ
จริงๆ เนี่ย
เลิกเก็บแล้ว
เฮ้ยทำไมไม่มีโลโก้อะ โลโก้ไม่มีเหรอ
ไอ้หมอ
ใครปิดไฟ อ๋อฝั่งนี้โลโก้อยู่ฝั่งนี้นะโอเคนะ
เดี๋ยวสมัยก่อนนี่นะไม่ต้องห่วงเลย
แฟนสงขลามาลอยนะมันลอยนะ
มารออะไรครับผม
มันลอยที่รังสิต
อะไรของมึง
นี่นะตัวนี้ก็สวยอยู่นะนะแฟนสงขลามาลอยนะ
เนี่ยผมบอกกันเลยนะตัวเนี้ยผมได้มาจากคุณนี่แหละ
เอาจริงเหรอ
ที่คุณเคยบอกว่าตัวเนี้ยมันพิเศษคือ
ไม่
ไอ้ GS แบตเตอรี่มันมีสองข้าง
อ๋อแต่ตำหนิถือเป็นตำหนินะตัวนี้นะ
เอ้ยรู้แล้วผมให้แม่งเก๋ว่ะตอนนั้นผมแม่งบิดสู้ผมจำไม่ได้ว่าจบที่เท่าไหร่ตอนนั้นน่ะ
จริงเหรอ 200ป่ะโอ้นานแล้วนะหลายปีนะ
ไม่รู้มันไปมากกว่านั้น อ่ะ
โอ้ยสงขลามาเยอะนะคุณผู้ชมนะกดติดตามไว้นะนี่เป็นไง
ฮะการเงินมีปัญหานะฮะ
ใส่ชุดนักศึกษามาหาผมไอ้บ้าจะแต่งงานอยู่ไม่กี่วันเดียว
คื อช่วงนี้โดนค่าเทอมลูกไปล้มละลายนะ
เหรอ อู้ล่าสุดโดนไปเท่าไหร่ นี่โรงเรียนไอ้นี่สอศาสตร์ที่เป็นนี่ป่ะ
62,500 อีกุจุ๋มอ่ะ
คุณจุ๋มอ่ะคุณจุ๋มอ่ะ
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเราอ่าน SMS ก่อนไหม SMS ส่งมาอะไรเนี่ย
บ้างไงบ้าง
พี่ครับอยากได้ชะอม
อ๋อได้เดี๋ยวตัดให้ นะ
เดี๋ยวส่ง
inbox มา
เดี๋ยวส่งทางไหน
ส่งทางไหนส่งใส่ซองเลย
ทาง SMS เอ้ยบ้าทาง EMS แต่ขอค่าส่ง100นะ เกี่ยวพอดี
เหี้ยกว่าจะถึง
เฮ้ยวันนี้ที่พี่เอามาเยอะนะสงขลา
ก็หมดราวเลย สงขลาหมดราวเลย
นี่จะเป็นว่าวนี่มันปิวแล้วเนี่ยนะ มันรอได้นะคุณผู้ชมนะมากดติดตามรอเถอะนะ
ประมาณนั้นอ่ะนี้อีสานกับของคุณก็เลยเนี่ย
อีสานยูไนเต็ด
โอ้นี่สงขลามีอีกตัวนึงนี่หว่า กี่ตัวแล้วไม่ได้นับเหมือนกัน
เยอะอยู่พี่
แต่ไซส์ผมหมดเลยนะไซส์42 44เนี่ย
แล้วอก42เป็นคนหุ่นดี คือ40ถึง42เนี่ยหุ่นดีหมดแหละคือหุ่นดีทุกคนแหละ
คิดดูดิสงขลาที่คุณบอกไอ้ตัวนั้นอ่ะไอ้5อก50กว่า
แม่งจบ1,800
หวังว่าอย่างนั้น
แล้วจบ1,800
เอ้าทีมเต็งแชมป์ปีนี้ฮะ
สงขลาเหรอ
BG
นี่ดูโอ้โห BG นะ
ที่เหลือก็เป็นพวกหางๆแล้ว
ใช่เอามา
เนี่ย
อันนี้
BBCU อันนี้ผมไปซื้อที่ตึกไอ้อะไรจัสมินตอนนั้นที่ว่าเขาปิดวันสุดท้ายอ่ะ เนี่ยมี2สี
นะคุณผู้ชมเยอะอยู่นะ
ป้ายยังห้อย
เยอะเยอะเยอะ อันนี้ก็ BBCU นะเนี่ยเสื้อพวกนี้นะราคาไม่ค่อยสูงนะราคาเหมาะสำหรับพวกท่านเลย
กระเป๋าด้วย
กระเป๋านี่ของแท้นะ
ซื้อไอ้
อินซีเพื่อตำรวจ
นั่นน่ะ
คุณผู้ชม
อะไรวะลืมแล้วซื้อที่ไหนแถวพระราม3อ่ะ
อ๋อนี่ไงไอ้นั่นไง มาวินน่ะมาวินนะ ร้านมาวินน่ะ
ที่เหลือก็เป็นพวกนี้แล้วแหละเป็นพวกแนวนี้แหละ
อันนี้มอเกษตรนะ
มอเกษตรของผมเนี่ยไม่ได้ใส่นะ
มอเกษตรโปโลนะ
ใช่
นี่ซ้อมอ่ะหรือไง
ไม่รู้เหมือนกันว่ะเสื้อซ้อม
เนี่ยใส่ได้นะมอเกษตรนะ
อันนี้ด้วย
อันนี้ก็
สีชมพูแต่ตัวเล็กหน่อย
สีชมพูนะมอเกษตรนะคุณผู้ชม
เนี่ยได้มาจากคุณตัวเนี้ยไม่ค่อยได้ใส่เลย
มอเกษตรนะ
เลยพยายามเคลียร์ไปหมด
นั่นนี่โปโลมอเกษตรนะ นี่
ดีวะ เอ้ากางเกงนี่กางเกงศรีราชาที่ได้ไปตอนนั้นอ่ะ
กางเกงศรีราชานะใส่เคยใส่ไหมเนี่ย
ใส่นอนหน หรือไม่ได้ใส่
อ๋อนี่มีนี่ด้วย
ไอ้นี่เป็นไอ้เกงผู้สาวประตูที่คุณบอกไง
เนี่ยมีฟองน้ำ
นานแล้ว
การกระแทกนะ
ใช่เก็บจนลืม
อันนี้เสื้อ
มันเป็นเสื้องาน AA นะผมไปให้พี่ยงแกใส่เบอร์นี่
เอามาใส่แต่บางขำๆนะ
เนี่ยทำให้แกซ่อมให้หมดเลยแต่ก็ไม่ได้ใส่
ได้ ใส่บางขำๆนะ
นี่ด้วยอันนี้ก็ได้จากเพจคุณ
อันนี้ก็พวกรีเมคขึ้นมาใหม่นะใส่บางขำๆนะ
เนี่ยตัวนี้มันผ้าแม่งหนามาก
ผ้าหนามากพวกนี้ใส่กันหนาวได้นะเนี่ยแต่ใส่เตะบอลก็อาจจะร้อนร้อนหน่อย
ผ้าดีตัวนี้
อันนี้เยอรมนี
ใช่ใช่อันนี้ฮอลแลนด์ไอ้ลายแซลมอน ตัวนี้ ไปประมูลมาได้ ไซส์ประมาณนี้
นะเอาใส่
ให้แฟนแล้วแฟนก็ไม่ใส่ ประมาณนี้วันนี้มีประมาณนี้ไม่ได้นับเหมือนกันน่าจะหมดแล้ว
อันนี้ก็ชื่อนี่
ไอ้มาโกแวนบัสเทนแต่มัน เห็นไหม มันขาดมันเป็นตัวเอ็น
บาส เอออ๋อเออใช่เท่นผมก็เอ๊ะบางทีมันนั่นอยู่โอเคนะ
เออ เออประมาณนี้วันนี้มีประมาณนี้ครับท่าน
ก็
ไหวไหมไม่รู้
โอ้โห หมดเนี่ยน่าได้ประมาณ 740,000 นะ 740,000
<laughs>
ถือว่าก็
ลองดูนะ
หลากหลายกันไปนะคุณผู้ชมก็มารอไว้เลยเพราะว่าผมบอกแล้วว่าเสื้อช่องผมอ่ะมันมีแต่เสื้อที่มันหลากหลายนะมีแต่หลากหลายเข้ามา
เออ อืมอืม อืม
มันไม่ได้ว่าจะมีแบบทีมเดียว
รำคาญไหมฮะ
รำคาญดิรำคาญวิกเหรอ ก็ โอเควันนี้เดี๋ยวโทษท้ายรายการอ่าน SMS หน่อย
อ๋อ ว่าไงครับวันนี้
อะไรพี่ครับระวังโดนขโมยนะครับ จากครูจุ๋มเฮ้ยครูจุ๋มนี่เป็นเหี้ยอะไรกูขาวเนี่ย
คุณจุ๋มอีกแล้ว คุณจุ๋มนี่จะมา <laughs> ขโมยหัวใจไงเขาคุณจุ๋มเนี่ยโอ้ยเขาจะแต่งงานแล้วคุณจุ๋มคุณจุ๋มเอาฟักดีกว่าฟักเดี๋ยวฟักไป
ไม่ผมกลัวโดนครูจุ๋มกระทืบ
เออโอ้ผมชอบจริงรายการคุณมีเอ็นเข้ามาด้วย
นะโอเค ผมไม่ได้ค่า AS วันนี้ครั้งละ 7,000 นะครับ ครั้งละ 7,000 คือส่งมาครั้งเดียวผมรวยเลยแล้วอยู่มีคนส่งคนเดียวด้วย
อืม
ครูจุ๋ม
<laughs> คุณจุ๋ม
เนี่ยนะโอเควันนี้ก็เราจบนะโอ้ไม่
โอ้วันนี้ออกพรรษาด้วยเนี่ย ออกพรรษาอย่าลืมทำบุญเนาะ
พอพรรษา เรียบร้อยไปแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อืม
นี่ก็ไล่มาแล้วแดดไล่มาแล้ว
<laughs> ใช่ไล่แล้ว
นะบรรยากาศเราก็เปลี่ยนมุมบ้างนะอยู่ในห้องก็
อืมใช่ใช่ใช่
อับเฉานะโอเค
ไม่ถึงกับอาบเช้าเราก็ดีแต่ผมชอบตรงนี้ดีมากเลยนะ
นะโอเคนะมีเบียร์สักขวดนะ <laughs> โอเค
<laughs> โอเคครับ
นะวันนี้ก็ลานะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณจะไม่พลาดเสื้อบอลสวยๆเพียงคุณกดปุ่ม subscribe หรือกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเสื้อบอลสวยๆ ก็จะส่งถึงหน้าจอมือถือคุณ นะจ๊ะ <laughs>